สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเหรียญ มหาชนก เกี่ยวกับ ตำหนิสำคัญสำคัญต่างๆ เหรียญมหาชนกเนี่ย ผิวเขาเนี่ย จะไม่เรียบ จะเป็นขรุขระ เป็นเม็ดเม็ด เม็ดทรายละเอียดละเอียด อันดับแรกก็ดูผิวก่อนเลยนะครับ แล้วมาดูที่นี่ครับ ตรงหัวอักษรทุกตัว ของเขาจะเป็นรูแบบนี้ครับ เหรียญแท้ๆเนี่ย ทุกตัว จะมีรู ที่ผมเคยเจอของเก๊เนี่ย จะไม่มีรูนะเป็นก้อน สระอิเนี่ยจะติดตัวอักษรจะเยิ้มไม่คมไม่ตั้งแบบนี้ ดูภาษาอังกฤษนะครับ จะคมชัด และอีกจุดที่ผมจะดูที่ผมเคยเห็นของเก๊มา แบบจับติดเลยเนี่ย ตรงอุตรงนี้ครับอุณาโลมเนี่ย ของเก๊จะ ดูเบลอเยิ้ม ไม่ตั้งเป็นแท่งเป็นสันแบบนี้ เส้นเนี้ย แต่ของแท้บางองค์ก็ไม่ติดเส้นนี้นะครับ แต่ส่วนมากจะติดเท่าที่ผมจับมา เหรียญมหาชนกเนี่ยผม จับมาค่อนข้างจะเยอะมาก เนี่ยมาดูด้านหลังกัน เหมือนกันครับตัวอักษรจะเป็นรู หัวตัวอักษรอะไรเนี่ยจะเป็นรู ส่วนคลื่นน้ำเนี่ยจะดูเป็นมีมิติเป็นธรรมชาติ คลื่นน้ำเนี่ย และดูคม ของเก๊เท่าที่เจอ จะดูเป็น เหมือนภาพวาดมากกว่าจะเบลอจะไม่คม เมฆเป็นสัน เนี่ย อุตัวหลังเนี่ยผม ก็ดูเหมือนกัน เนี่ยครับมหาชนกเป็นเหรียญที่ดูไม่ยากครับไม่ยาก ส่วนตัวผมนี่ผม ไม่ต้องลงกล้องเลย ยังไงก็ฝากติดตาม ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ